ทีนี้ก่อนแสดงธรรมเราก็ได้ อาราธนา โดยเฉพาะพระบ้านนอกพระป่า คำอาราธนาของพระป่า ต้องอาศัยความเงียบ นั่น ถ้ามีความเงียบธรรมะก็เกิด ถ้าไม่มีความเงียบ ธรรมะก็ไม่เกิด พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อยู่ในป่า พระสงฆ์สาวก ผู้ได้ บรรพชาอุปสมบทเข้ามาแล้วก็ต้องทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าสอนให้ นั่น ลุกขโมนเสนาสยัง นิสายาบรรพชาตัตเจยวะชีวังอุสโหกละเนโย หูห้าซายัง นิสายานั่น ตามป่าตามดงตาม ถ้ำตามเหว อุตสาหะกละนิโยอุตสาหะพยายาม แสวงหา ในศีลในธรรมในป่าในดงนั้นไม่ได้แสวงหาใน ที่อุดมสมบูรณ์ที่สะดวกที่สบาย เพราะคนชอบสบายธรรมของพระพุทธเจ้า ให้คนเห็นทุกข์ คนใดเห็นทุกข์คนนั่นเห็นธรรม ที่นี่ทุกวันนี้ กุฏิมีแอร์ไหม ที่พักมีแอร์ไหม นั่น ทวนกระแสของพระพุทธเจ้าเราจะได้เห็นไหมล่ะ เชื่อหรือเปล่าว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เพราะพระพุทธเจ้า ดูลมหายใจเข้าออก ถ้าเชื่อก็ให้ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่งั้นเราก็ คำพูดของอีสานปากเป็นถ้ำหัวใจเป็นยักษ์ ชาวไทยชาวพุทธ เข้าวัดทำบุญชาวไทยชาวพุทธเข้าวัดทำบุญ ทำไหมล่ะ หลวงปู่พาทำเมื่อกี้นี่นั่นแหละเข้าวัดทำบุญถ้าไม่มาทำบุญอย่าไปยุ่งพระดีกว่า อย่าให้พระยุ่งดีกว่า นั่น เพราะฉะนั้น พยายามแน่นหนักโดยเฉพาะวันศีลวันพระยิ่งให้เยอะๆแล้วก็พยายามสนใจคำว่าทำบุญ วัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์สร้างไว้มีที่พักเยอะแยะ ตามริมชายทะเลตามริมที่ไหนที่ไหน สมัย ท่านพ่อที่อยู่ในหีบนั่นในเมม <coughs> ในหีบที่เก็บไว้นะ ผู้รู้จักประวัติ มีรูปเดียวเท่านั้นแหละ นั่น <coughs> มรณภาพได้ปางนั่ง สมาธิ ไม่ได้นอน นั่น แล้วก็เวลาปฏิบัติธรรมพาออกตนญาติโยมสมัยโบราณ อยู่ทำชายทะเลแถวคลองกุ้งจันทบุรี เอาแข่งกันกับทุกข์คือยุง เห็นไหมล่ะ ออกตนญาติโยมสมัยก่อนไม่กลัวยุงกลัวพ่อแม่ครูบาอาจารย์กลัวพ่อแม่ครูอาจารย์จะดุว่ากลัวอะไรยุงเขามาตอดกินเลือดนิดหน่อย เวลาเรากินเขาหรอ กุ้งค่ำละจักโตหรอ เดี๋ยวนี้ลูกหลานยิ่งไม่ทานข้าวเสียด้วยนะ ขี้โลภขี้โกรธขี้หลงเต็มหัวใจอยู่ เอาไทยจะพุทธอะไรล่ะ ฮะมีแต่ขี้โลภขี้โกรธขี้หลงเต็มใจอยู่ พระพุทธเจ้าเทียบว่าเป็นโลงผี เดินได้โลงผีเดินได้ ซากศพเดินได้ หอซากศพเดินได้เด้ตัวของเฮานี่ ถลอกออกดูสิ ถลอกเสื้อออกถลอกหนังออกถลอกกระดูกออก ไปเจออะไรบ้างอยู่ในนั้น ไม่เบื่อหน่ายหรือธรรมะเราใดเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย นั่นเป็นธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เบื่อหน่ายไหม ตามคำสวด ชราธัมโมมิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมิมรณังอนัตติโต พยาธิธัมโมมิพยาธิงอนัตติโต นั่นความแก่ความเจ็บความตายของเรามันเที่ยงแล้วไปสรุปลงไปอีกกายคตาสติ อะยังโคเมกายโย กายของเรามีอย่างนี้ เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆอย่างนี้แล ย้ำดังๆให้หัวใจของเรามันแตกสลายออกที่ หัวใจมันมีแต่กิเลสสวยงาม เมื่อกี้ก็บอกลูกหลานเรางามที่ใจไม่ใช่ใบหน้า ถ้างามใบหน้ามันเกิดกิเลสมันเกิดนรก นรกกองใหญ่ที่สุดในหัวใจเราคือรัก โลภ นั่น ได้เห็นไหมกองสวรรค์เมื่อกี้นี่ทางไปสวรรค์เมื่อกี้นี่1 นาทีเห็นไหม ถ้าเห็นทำไมไม่อยากทำเราทำไมไม่อยากดูเล่าทางไปสวรรค์ ไปดูทำไมทางมรกฉันอยากร่ำรวยฉันอยากสวยงาม ถ้าเขามาดุมาด่าว่าคุณตาคุณยายคุณยายเหม็นคุณยายเหม็นสาบคุณยาย โมโหโทโสให้เขาแล้ว น้ำหอมลูกหลานซื้อมาฝากยายราคาเป็น พันๆจะมา ว่ายายเหม็นยังไงอ่ะฮะ เป็นเรื่องเป็นราวแล้ว ทะเลาะลูกหลานเราทีนี้ สาธุเอามันก็เรียบง่ายใช่ไหม ลูกหลานบอกว่าเหม็นสาบโอ้สาธุ เป็นอย่างนั้นจริงๆแหละหลานเอ้ยตายายเหม็นสาบเหม็นคุยจริงๆไม่มีปัญหานั่น ถ้าไปแล้วโอ้โมโหเข้ามาในหัวใจเราเป็นบ้าขึ้นไปอีกแล้ว เกียดคือโง่โมโหเป็นบ้า นั่นเด้คำเทศของพระพยอม เวลาโกรธเป็นยังไงล่ะ โมโหมาแล้วเป็นยังไงหน้าตาสวยไหม นี่ชอบทำแต่สิ่งยุ่ง ขาดอย่างเดียว นะชาวไทยชาวพุทธชาวไทยชาวพุทธ ทีนี้เข้าวัดไม่ทำบุญมันขาดหยุดนี้ ทานไปไหนนั่งแป๊บเดียวเต็มล่ะเมื่อกี้นั่งแป๊บเดียว ไม่รู้อะไรขนมา ค่านิยมในกรุงเทพ ที่ไหนก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้ ถ้าของถวายพระแล้วเก่งแต่บอกทำบุญน่ะ ผมยุ่งผมไปวัดไม่ได้ ถึงวันศีลวันพระโยมโยมถึงวันศีลวันพระแล้ว ผมยุ่งผมไปไม่ได้ นั่น ถ้าไปฆ่าเขาเบียดเบียนเขาอย่างอื่นเก่ง ถ้าปลาหนองไหนมันเยอะเก่ง หนาวเท่าไหร่ก็ไม่ว่า ไม่ต้องบอก เพราะฉะนั้นให้รีบเร่งนะ เมื่อ 2-3 วันไปกราบหลวงพ่อทุยบอกว่า 5,000 สิ่งยุงเลย อาจารย์อินเอ้ย เดี๋ยวนี้ 2,000 กว่าปีถ้า 3,000 ยุงก็นี่เด้อ หรือรู้จักว่ายุ่งไหมปีนี้เอา ปีก่อนเป็นอย่างหนึ่งปีหนึ่งเป็นอย่างหนึ่งโรคภัยไข้เจ็บโควิดก็มาก็ยุ่ง ในประเทศของเราก็ยุ่ง ได้ยินข่าวแต่ฮ่องกงยุ่ง นั่น ถูกไหมคนเราชอบยุ่ง นะหาความสุขตรงไหนทีนี่ฮะ มีพระเสียด้วยนะเขาไปประกาศว่าเอา เชิญสำนักพุทธมาจับเลยโน่น รีบเร่งรีบเร่ง หลวงปู่ไม่อยากพูดมากหรอกพูดไปเท่าไหร่ในพระไตรปิฎกก็มีแต่ของพระพุทธเจ้าอยากให้พูดกับใจตนเอง นะ ใจทุกดวงประภัสลังจิตตังธรรมธาตุใจทุกดวงอยากเกิดมาเป็นมนุษย์อยากพบพระพุทธศาสนา อยากปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่ความอยากที่ไม่มีร่างกายนั่นประภัสสิลัง สัมภเวสีใจกำลังสหาที่เกิด ที่จะเข้าปฏิสนธิจะไปเกิดตรงไหนตรงไหน จะเกิดที่มีทางพุทธศาสนามาเนาะนะ ที่นี่มาสรุปอย่างพวกเราได้มาแล้วอย่างนี้ติดโฉมนุษย์ปฏิลาโภการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นลาภเป็นประเสริฐติดฉังสัทธรรมัสสวนัง ได้มาพบพุทธศาสนา ได้ฟังธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าครบบริบูรณ์แปลว่า มาด้วยบุญ ที่นี่ความเป็นอยู่ของเราตามเจตนาเราอยู่ด้วยบุญไหม ถามตนเองนะ ว่าเราอยู่ด้วยบุญไหมเราไปวัดทำบุญไหม นั่นให้เข้าใจทำบุญคือแค่นี้ มีสัจจะเลยพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เพราะสัจจะ วันนี้วันพระเราจะเข้าวัดไม่พูดกับใคร แต่สวดมนต์ไหว้พระ ยกเว้นสวดมนต์ไหว้พระ ถ้าไม่สวดมนต์ไหว้พระเราจะปิดปาก ทำบุญอย่างเดียว เอาใครจะทำได้บ้าง นะถ้าทำได้เราก็ตัดการพูดการจาเราก็เข้าสมาธิตลอดวันพระ สมกับที่เราอธิษฐานเอาไว้ จะรักษาไว้ไม่ให้ขาดไม่ให้คำวาลาย ในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งณเวลาวันนี้ขอบุญกุศลส่วนนี้จงเป็นปัจจัยให้รู้แจ้งซึ่งมรรคผลนิพพาน ในปัจจุบันในชาตินี้เทิน คำขออาราธนาศีลท้ายอาราธนาศีลนั่น นั่นก็ทำตามนี้สิ ไม่งั้นเราก็ได้อะไรไป แกล้งกับเจ้ากรรมนายเวรล่ะ เจ้ากรรมนายเวรไปรอเรานะ ตอนรอเราที่จะกลับไปล่ะคำว่ามาด้วยบุญตอนอยู่อยู่ด้วยบุญไหม คุณตาคุณยายได้เห็นบุญไหมเคยเห็นบุญไหมตั้งอกตั้งใจว่าจะไปดูบุญทำบุญได้ทำไหม ถ้าได้ทำเราก็แบบมาด้วยบุญ กลับไปด้วยบุญ นั่นเคยทำทุกวันดิฉันทำทุกวันพระดิฉันทำทุกวันพระเอาถ้าทำเราก็ไปเลยไปตามทางที่เคยดูเคยเห็น เคยดูเคยรู้เคยเห็นไว้นั่นแหละทางไปสวรรค์ ดูตรงไหนรู้อยู่แก่ใจดูที่จมูกนั่น ถ้าไม่มีคำตอบคุณยายมาจากไหนมาจากเมืองนรกไปลงไปเกิดเป็นนรกคือเหมือนเดิมไม่รู้จักทางไปสวรรค์นิพพานลงไปนรกเถียงไม่ได้นะ อะไรจะใหญ่ยิ่งเจ้ากรรมนายเวรไม่มีแล้วบางแห่งบางวัดยังมีเขียนป้ายไว้นะ นั่นเจ้ากรรมนายเวรใหญ่ที่สุดในโลกนี้ไม่มีอะไรไปสู้ได้นั่นเห็นไหม นั่นต้องถือคติเอาไว้เรามาด้วยบุญเราอยู่ด้วยบุญเราก็กลับบ้านเก่าด้วยบุญหมดปัญหา มีโรงพยาบาลแห่งเดียวที่รักษาคนไม่ให้ตายก็คือโรงพยาบาลของพระพุทธเจ้า โรงพยาบาลในโลกนี้ รักษาหายแล้วยังอยู่คือตาย ต้องจำเอา ลองไปดูเถอะ ยาของพุทธเจ้าก็ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้หอบไม่ได้ซื้อ ลมหายใจเข้าออก นั่นทำตามแนวทางของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอน ให้พวกเราทำตามของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทำอะไรอานาปานุสติพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อานาปานุสติ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เพราะสัจจะ นั่นก็ให้มีสัจจะที่คำว่าไปวัดจะเป็นแนวทางที่ดี ออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องมาทางใกล้ทางไกลเอ๊ยายคนนี้ อะไรก็ดีหมดทำไมไม่ค่อยพูดค่อยจา ให้เขาว่าไปสิเสร็จจากวันพระเราออกข้างนอกไปคุยกันเรา นั่น ของในจะนำออกของนอกจะนำเข้าวัด เข้าใจไหม ของไหนเข้ามาวัดแล้วจะนำออกไป นั่น ของนอกจะนำเข้าสิ่งไม่ดีไม่งามแบบโลกโลกจะนำเข้าไปวัด ฉันรักคนโน้นฉันชอบคนนี้ฉันเกลียดคนโน้นฉันเกลียดคนนี้ คนโน้นเป็นอย่างโน้นคนนี้เป็นอย่างนี้คนโน้นเข้าวัดได้ของมาถวายพระคนนี้ไม่เข้าวัดเอา ไม่ได้ของมาถวายพระไปบ่นแต่เรื่องคนโน้นไปเบื่องบ่นแต่เรื่องคนนี้ ถามใจเราถามตัวเรา เตือนตนเองตนเตือนตนไม่ได้ใครเล่าจะเตือนเตือนให้เข้าวัดทำบุญ ท่องลงไปด่าลงไปด่าในใจของเราไม่ให้คนอื่นได้ยิน นะเรามาทำบุญวันนี้วันทำบุญวันทำบุญวันทำบุญ มันอยากพูดอะไร มันเรียบร้อยตั้งแต่เราเจตนานั่นแหละ สัจจะเข้ามาวัดแล้วไม่ได้ไปคิดเรื่องอื่นอีกแล้วคิดอย่างเดียวคือ ผูกมัดอยู่ลมหายใจเข้าออก ใส่บาตรก็ใส่มาแล้วจะไปยุ่งพระทำไม อะไรก็ใส่หมดแล้วจะไปยุ่งทำไม จะไปจัดทำไมเอาพระอย่างโน้นเอาพระอย่างนี้พระทำอย่างโน้นพระทำอย่างนี้หลวงพ่อทำอย่างโน้นหลวงพ่อทำนี่พระฉันอยู่ก็ไปกวนพระ เดี๋ยวก็น้ำโน้นน้ำนี่ ไอศติม อะไรก็เลยยุ่งก๋วยเตี๋ยว นมกินนมโน้นนมนี่ นั่นเห็นไหมเราไปยุ่งนั่นชูกถูกไหมคนเราชอบยุ่งเมื่อวานนี้ไปเปิดวัดสาขาเหียงดูที่เพชรบุรี พ่อกับพาหมู่คณะไปบิณฑบาตโลกญาติโยมหลั่งมาตามหลัง หลังมาเยอะแยะเอาอาหารเทใส่รวมกันนะโยม ไม่ต้องใส่หลายภาชนะ ไม่รู้จักทำไม่เคยทำไม่เคยทำหลวงปู่ต้องใส่ถ้วยใส่จานใส่ถาดใหญ่ๆไปถวายพระไม่เอา มันยุ่งเอาที่เรียบง่ายเทใส่กัน ไม่ทำบอกเลยให้พระไปบอกเลย หากะละมังมาอันเดียวเทลงเทลงเทลงเอากะละมังหนึ่งอาหารกะละมังหนึ่ง ข้าวมีสองกะละมัง ทำไม่ได้นี่ของหวานหลวงปู่ในท้องมันบ่มีถ้วยด้วย ให้พระไปย่ำบอกพระ เขาทำบ่เป็นเขาเช่นถวายพระพระเทร่วมกัน เวลายกถวายไปรอบเดียว เข้าถาดเดียว นั่น นี่วัดอโศจักรถโบ้นี่ เป็นชั่วโมงก็ยังไม่ได้ฉันล่ะ ใส่เป็นรถไม่ใช่เป็นถาดนะ เวลาไปฉันล่ะเหลือเยอะแยะโยมก็ฉันไม่หมด เป็นยังไงล่ะ กินได้อยู่หลวงปู่ นั่นแหละไปวัดทำบุญถ้าอย่างนั้นถ้าทำให้พระตามทำตามโยมก็ เป็นบาป ทำตามโยมเสียพระ นั่นพระพุทธเจ้าไม่ให้ทำตามโยมนะ นั่นแหละให้เข้าใจเน้นหนักภาคปฏิบัติไม่มีอะไรมากคำสอนของพุทธเจ้าเราชาวไทยชาวพุทธไปขาดข้อนี้ พระสงฆ์ประเทศไทยมีกี่รูปพระสงฆ์ประเทศไทยมีกี่วัด ถ้าแต่ละวัดแต่ละวัดเด่นเรื่องการทำบุญนี่ ออกตนญาติโยมลูกหลานก็จะ มีสติปัญญามากกว่านี้ นะ เทศกาล เข้าพรรษาเทศกาลหน้ากฐินปีนี้ได้ไปกี่วัด แต่ละวัดบอกทำบุญไหม นั่น ที่พระไม่บอกเพราะอะไรเพราะพระไม่เคยเห็นบุญ พระไม่เคยทำบุญติมิแต่ไปท่องเอาท่องเอาท่องเอาทำตีทำโตทำเอกประโยคโน่นประโยคนี้ว่าไป เวลาสอนโยมโยมมาถวายสังฆทานจุดธูปจุดเทียน ถวายสังฆทานตรวจน้ำโยม ไม่คำนึงถึงคำของพระเจ้าทำอะไรลงไปคำนึงถึงความได้ นี่เราไม่คำนึงถึงความได้ความเสียนะ ให้คำนึงถึงความได้ความเสียนั่น ถ้าเพศนี้พิธีอย่างนั้นเป็นพิธี พวกศาลพระภูมิ พวกบนบานศาลกล่าวเป็นอย่างนั้นไม่ใช่พิธีของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่ได้ใช่ดอกไม้ธูปเทียน ฝากดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระหลวงปู่มือเจ้าไปใส่ พระพุทธเจ้าสอนให้เอามือดิเพราะว่าเอาดอกไม้ไปไหว้เด้ ไหว้อย่างนั้นหรอมาลากันทะวิเล ห้ามบวชคือกันนะ ห้ามไม่ให้ ฟ้อนลำทัพคมเด็ดสีตีเป่าห้ามไม่ให้พระสงฆ์ไปดูเขาฟ้อนลำทัพคมเด็ดสีตีเป่าก็มาฟ้อนให้พระเบิ้ง ไม่ใช่ตำหนิพระนะ เดี๋ยวจะหาว่าหลวงพ่อไปตำหนินู่นตำหนิ หลวงพ่อพูดก็ไม่ให้พูดให้ทำตาม พูดให้ฟัง พูดสู่กันฟัง นั่น พระเจ้าสอนว่ายังไงสอนพระผู้บวชมานั่นลุกขมูลอย่างที่พูดนั่นแหละแล้วก็ทำตามคำสอนครูเจ้าเข้าป่าเข้าดงทนทุกข์ทรมานลำบากตรากตรำน้ำก็ไปขอกับสร้าง เป็นสร้างพระท่านหนีกับน้ำกับบริสัน นะ ไปบิณฑบาต 3-4 ชั่วโมงก็บ่ได้กลับฮอด ที่สันล่ะ กลับก็บ่มีแนวสันบักขาม หน่วยหนึ่งก็บ่ได้ลังเทีย นั่น ไม่ได้ดีแล้วจะได้ปราบกิเลสนั่นมันขี้เกียจนั่งสมาธิ จิตใจไม่เป็นสมาธิจิตใจไม่มีความสงบบิณฑบาตไม่ได้ของเปล่า ได้ข้าวเปล่าก็ยังดีนะ คั่นกับ ขี่มือฉันก็ได้ตัว ขี่มือมันเข้มเน่ คั่นไปคั่นมาคั่นไปคั่นมามันก็เข้มขึ้นมาจังน้อยก็ฉันไป 2-3 ก้อนก็แล้วตัว กินน้ำลงไปหลายๆมันขยายเข้าไปก็แล้วตัว ว่ามันเว้าซื่อๆได้ทำมาแล้วไปเห็นไปดูไปรู้ไปเห็นมาแล้วจึงมาพูดสู่ฟังตามคำของพุทธเจ้าฝึกตนได้แล้วจึงฝึกผู้อื่นสอนตนให้ได้แล้วให้ดูให้เห็นรู้แล้วจึงสอนผู้อื่น อยากให้เน้นหนักภาคทำบุญ ไม่ได้ซื้อนะ ขาดตัวเดียวตัวนี้ทำให้ จิตเป็นสมาธิ ตั้งหลักตั้งจิตตั้งใจได้ถูกต้อง คนเราทำส่วนมากทำแต่สิ่งที่ชอบใจที่ถูกใจ ไม่คำนึงถึงความถูกต้อง ก็ดีใจเป็นอันหนึ่ง มีค่านิยมที่ถ้าพูดมากๆสอนมากๆฟังมากๆดีมันดีก็หลงไป ครูบาอาจารย์สอนอันหนึ่งนั่นเพราะคำของพระเจ้าบอกแล้วไม่ให้เชื่อหนังสือตำราไม่ให้เชื่อครูบาอาจารย์ ไม่ให้เชื่อหนังสือตำราไม่ให้เชื่อได้ยินแต่ข่าวเล่าลือมาไม่ให้เชื่อที่เขาพาทำมา ให้เชื่อเหตุผลให้เชื่อพระพุทธเจ้า เหตุผลถูกต้องเหตุผลถูกใจเหตุผลทำบุญเหตุผลทำทาน ทำบุญอาหารใจทำทานอาหารกาย ให้วันหนึ่งกี่วันไม่ใช่เฉพาะอาหารอย่างเดียวของแต่งร่างกายวันหนึ่งกี่อย่าง เครื่องประดับประดาวันหนึ่งกี่อย่างเครื่องเล่นวันหนึ่งกี่อย่างสำหรับร่างกายทั้งนั้น ร่างกายของเรามันไม่เที่ยงไปดูทำไมเกิดแล้วแก่เจ็บตายเต็มไปด้วยของไม่สะอาดใจของเรามันใสสะอาดคือใจไม่ตายไม่เป็นทำไมไม่ดู วุ่นอยู่ทุกวันก็เพราะอย่างนี้แหละไม่ดูใจไม่มีสมาธิไม่ว่า บุญกับบาปเป็นยังไง นั่น ทานเป็นยังไงศีลเป็นยังไง บุญเป็นยังไงไม่เข้าใจแต่พูดได้ พูดแต่นกแก้วนกขนทองมันก็พูดได้แต่มันทำได้ไหม เวลาร่างกายให้ทานอาหารโยมทานอาหารโยม ไม่เห็นปฏิเสธบัดอาหารใจฉันทำไม่ได้มันยุ่ง นั่น ยังไม่ทำก็ว่ายุ่งฉันทำไม่ได้แก่แล้วเก็บแข้งเก็บขา ฉันนั่งไม่ได้ กลัวเหน็บชา ยังไม่นั่งนะนี่เห็นไหมพญามารมาบอกแล้วมันจะเป็นโรคเจ็บชาปวดขา เวลาไม่มีลมจะได้หีบมันเจ็บไหม นั่งอยู่ในครรภ์8 เดือนเจ็บไหม อันนี้ยังไม่นั่งก็ปฏิเสธแล้วจะเห็นอะไรล่ะ ทุกข์ที่สุดคือหาที่เกิดนั่น ตั้งอกตั้งใจมาทำบุญไม่ทำบุญน่ะทุกข์จะไปเกิดที่ไหนที่ไหน ไม่ได้ทำตามคำสอนของพุทธเจ้าก็โอ้ย เสียใจ นั่นแหละทุกข์ที่สุดคือหาที่เกิดเดี๋ยวเวลาเสียชีวิตเห็นหมดนั่นแหละรู้หมดนั่นแหละ และก็อยากรู้ปัจจุบันก็รู้ได้ขอให้ดูใจ ไปถามใจ นี่เราไม่เคยดูใจไม่เคยแต่งใจไม่เคยถามใจว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร ไปดูแต่ร่างกายมันจะตอบอะไรได้ร่างกายมันรู้อะไร หมดลมแล้วก็มีแต่เผากันทิ้งแค่นั้นแหละนั่น ไม่ไปร่างใจเจตนาว่าจะมารักษาใจก็ไม่มารักษาโอ้ ดูพรุ่งนี้จะเต็มศาลาไหม วันพระ นะ หลวงปู่ไม่อยากพูดมากเดี๋ยวก็ลืมคำพูดอีกแล้ว <laughs> อันนี้หนักภาคทำบุญ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีปัญหาสิ่งแก้ไขอะไรคือตั้งใจทำบุญ เห็นหมดถ้าดูบุญดูใจรู้หมด ด้วยอำนาจบุญกุศลของตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องได้เสียสละอาราธนาหลวงปู่หลวงพ่อมาให้โอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เป็นจิตใจเป็นเฟือกไฟในบุญกุศลบุญกุศลที่พวกเราได้ทำแล้วนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องก็จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกโศกโรคภัยการงานจึงใดการเงินจึงใดพัฒนาสิ่งหนึ่งอันใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจงพากันตั้งอกตั้งใจอยู่ในโอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด